สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับ นะครับ มาดูรถกระแทะนะครับ อัดขนฟางนะครับ ก้อนละ 10 บาทนะครับ นะครับ ขนคนเดียวเลยนะครับ นี่ครับ อ๋อ ไปแล้วครับ นี่ครับ รถเอวอ่อนนะครับ แถวนี้มีแต่รถเอวอ่อนครับ ไปแล้วครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนคนเดียวเลยครับ ฮึบ ไม่ต้องมีลูกน้องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรลูกน้อง
รอบนี้ใส่กี่ก้อนครับ
รอบนี้เอา
เอา
33 ครับ
รอบนี้เอา 33 ก้อนนะครับ คนเดียวรู้เรื่องครับ ก้อนละ 10 บาทนะพี่น้องก็คูณเอานะครับ นี่ครับ
ปกติมันจะ 40 ได้อยู่แต่
นี่ครับ ปกติใส่ 40 อ๋อ
พอดีไปลงอีกเจ้าหนึ่งไง
นี่ครับ
เอา 33 ก้อน
ครับผม นี่ครับ
40 ทางดีๆ หน่อย 50
ว้า ใส่ทีละ 50 ครับ เท่ากับรถอีแตนเลยนะฮะ
ใส่มาแล้ว
นี่ครับ กับรถเอวอ่อนนะครับ แถวนี้มีแต่รถเอวอ่อนครับ เรียกว่ารถกระแทะ เครื่องยนต์คู่ตัวก็คูโบต้า 11 แรงตัวนูนนะครับ นี่ครับ มีระบบแหนบด้วยนะ นี่ครับ คนเดียวก็หาเงินได้นะครับ นี่ครับ ขนคนเดียวอย่างนี้ก็หาเงินได้หลายตังค์อยู่นะครับ วันหนึ่งครับ พอได้ค่ากับข้าวแต่ละวันนะครับ นี่ครับ นี่เอวอ่อนนะ เอวอ่อนนะครับ อันนี้สั้นกว่าทีมงานสุพรรณนะครับ ทีมงานสุพรรณยาวกว่านี้นะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะ นี่ ฟุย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  นี่ครับ ใส่แล้วครับ ปุ๊บ นี่ <laughs> สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ มาแล้วครับ แบกคนเดียว ลงคนเดียวครับ ก้อนละ 10 บาท มาแล้วครับ ฮึบ นี่ นี่ครับ บอกว่าวันเดียวขนได้ 140 ถึง 150 ก้อนนะครับ คนเดียวครับ ครับ อ่ะ มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องตัวนูนนะครับ นี่ครับ คูโบต้า นี่ครับ ให้ดูนะ โอ้ มันทวงหน่อยนะ นี่ครับ นี่ครับ มาคนเดียวก็เอาบันไดมาด้วยนะครับ กลัวใส่ไม่ถึงครับ นี่ครับ อาชีพขนฟางนะครับ ไปดูการขับนะ จัดเรียงก่อนครับ นะครับ เรียงแล้วครับ ทำคนเดียวแบบไม่ต้องใช้ลูกน้องนะครับ นี่ครับ เหลือเต็มๆ นะครับ นี่ครับ มาดูการขับนะครับ ของรถกระแทะ นี่ครับ มาแล้ว เบิ้ลแล้วนะ นี่ ไปแล้วครับ โอ้ เหยียบข้างเดียวไปแล้วครับ เรามาดูการขึ้นคันนากันหน่อยครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ รถกระแทะ นี่ โอ้ สับสองแล้วครับ ฮึบ นี่ <laughs> โอ้โห ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สำหรับรถกระแทะซิ่งนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ